สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ในวันนี้ เราจะมาศึกษากันในเรื่องของการพัฒนาสมองกับจิต ของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกันนะครับ จากที่ได้ศึกษามาในคลิป ก่อนหน้านี้ว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีสภาพของสมาธิจิตที่ดีเยี่ยม จากการสั่งสมมาข้ามภพชาติ การมีจิตที่ละเอียด ที่จะสามารถรับรู้พลังงาน สัมผัสคลื่นความคิด ของผู้ที่อยู่รอบตัวได้ ในบางท่าน สามารถมีญาณที่จะหยั่งรู้เหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเป็นการเปิดมิติแห่งกาลเวลา ที่เชื่อมโยงกันที่จิตเข้าไปสัมผัสได้ ซึ่งเป็นศักยภาพทางจิตที่สั่งสมมา ในวันนี้เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาสมองกับจิต ซึ่งมีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ซึ่งหากท่านมีความเข้าใจและนำไปปรับใช้ ท่านก็จะมีพลังจิตตานุภาพที่สูงขึ้น รวมถึงญาณบารมีในด้านต่างๆที่จะเพิ่มพูนนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นการเพิ่มระบบความคิด ที่มีความสร้างสรรค์ ที่จะเพิ่มพูนที่นำไปใช้ในกิจการต่างๆได้เป็นอย่างดี ตามปกติแล้ว คลื่นสมองทั้งสองซีกของมนุษย์ จะมีความถี่ที่เป็นอิสระต่อกัน นักวิทยาศาสตร์พบว่าการนั่งสมาธิ จะทำให้เกิดการปรับความถี่ของคลื่นสมองซีกซ้ายและซีกขวา ให้ขึ้นลงในจังหวะเดียวกัน หรือที่เรียกว่า ซิงโครไนซ์ สภาวะนี้จะทำให้เกิด การใช้ประสิทธิภาพของสมองได้สูงสุด การปฏิบัติธรรม การฝึกเจริญสติ ตามหลักสติปัฏฐานสี่ก็เป็นการพัฒนาสมองซีกขวาได้ดี สำหรับผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ การร้องเพลงที่ชอบ การเล่นดนตรี การทำงานศิลปะ การเล่นกีฬา การท่องเที่ยว การทำงานอดิเรกที่โปรดปราน การปลูกต้นไม้ การเลี้ยงสัตว์ การตกแต่งบ้าน การชมธรรมชาติ ก็ล้วนเป็นการเปิดสมองซีกนี้ เลือกเครื่องดนตรีที่ชอบหรือกีฬาที่ถนัด กีฬาที่ง่ายๆ อย่างเช่นการวิ่ง การเล่นเทเบิลเทนนิส ก็มีประโยชน์ในการฝึกใช้สมองสองซีกไปพร้อมกัน เพราะการเคลื่อนไหวทางร่างกายขณะเล่นกีฬา ต้องอาศัยความสมดุลของร่างกายทั้งซ้ายขวา การเคลื่อนไหวของร่างกาย สามารถบ่งถึงสภาวะการมีสติ การมีสมาธิ ยิ่งสมาธิกับการเคลื่อนไหวมีมาก สติก็จะเกิดขึ้นมาก และสติที่เกิดจากการเคลื่อนไหวนั้นก็จะตั้งอยู่ได้นาน หลายท่านก็สามารถใช้การเจริญสติจากการเดินจงกรมหรือการฝึก การรำมวยจีนหรือไทเก๊กเข้ามาประกอบ การออกกำลังกายเป็นการช่วยพัฒนาสมอง กล้ามเนื้อของร่างกายมีเส้นประสาทจากสมองเข้ามาหล่อเลี้ยงจำนวนมาก การออกกำลังกายก็คือการบริหารสมองนั่นเอง เพราะกล้ามเนื้อจะส่งสัญญาณไปที่สมองอยู่ตลอดเวลา หลังจากออกกำลังกายเมื่อกล้ามเนื้ออ่อนล้า ขณะนั้นจะเกิดความรู้สึกผ่อนคลายอย่างเต็มที่ กล้ามเนื้อที่พักตัวจะส่งสัญญาณไปให้สมองได้พักด้วย เราจะรู้สึกว่าหลังจากการออกกำลังกายจะรู้สึกคลายจากความเครียด สมองจะโล่งขึ้น โดยปกติกล้ามเนื้อจะไม่มีการผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ถ้าไม่ผ่านการออกกำลังมาก่อน ดังนั้นวิธีช่วยให้สมองผ่อนคลายอย่างเต็มที่ก็คือการออกกำลังกาย เราไม่สามารถไปสั่งให้สมองพักได้ แต่เมื่อใดที่กล้ามเนื้อเกิดการพัก เมื่อนั้นสมองก็จะพักไปด้วยโดยอัตโนมัติ สมองซีกขวาไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ ดังนั้นการเปลี่ยนวิถีการดำรงชีวิตประจำวัน ก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองซีกนี้ เช่นการเปลี่ยนตำแหน่งที่นั่งทำงาน การเข้าร่วมกิจกรรมแปลกๆใหม่ๆ การเรียนต่อ การเพิ่มทักษะใหม่ๆ หรือแม้แต่การทำเรื่องที่ธรรมดาอย่างเช่นการจัดบ้าน การจัดห้องนอน การย้ายเฟอร์นิเจอร์ การทำเมนูอาหาร เป็นต้น นอกจากนี้การเล่นกับเด็ก โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกหลานของตัวเอง ก็จะมีส่วนช่วยกระตุ้นสมองส่วนนี้ ท่านจะพบว่าเด็กๆนั้นมีข้อสงสัยมากมาย และท่านก็จะได้ความคิดสร้างสรรค์จากเด็กต่างๆนั้นด้วย ข้อคิดที่ได้ก็คือความสงสัยจะสามารถกระตุ้นการทำงานของสมองซีกขวาได้เป็นอย่างดี ดังนั้นจงพยายามเป็นคนช่างคิด ช่างสงสัย อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ และตั้งคำถามอยู่เสมอ ทั้งนี้ต้องสงสัยในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ คนเราเมื่อเติบโตขึ้นมักกลัวที่จะตั้งคำถาม เพราะว่าถูกกรอบที่สังคมกำหนดขึ้นนั้นตีกรอบความคิดเอาไว้ กลัวคนในสังคมจะประณามว่าตนเองเป็นคนแปลกประหลาด สมองจึงไม่ได้รับการพัฒนา ความสงสัยจะทำให้สมองเกิดจินตนาการที่จะนำมาใช้ในการหาคำตอบที่สร้างสรรค์ใหม่ๆ ท่านจะพบว่าเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ คำถามที่ว่าทำไมที่มักถามบ่อยๆกันในวัยเด็กจะสูญหายไป ท่านจะเห็นว่าอัจฉริยะบุคคลคือคนที่ไม่ลืมที่จะถามคำว่าทำไมเมื่อเติบใหญ่ขึ้น เช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ถามว่าทำไมเวลาไม่สามารถยืดหดได้ เฮนรี่ฟอร์ดถามว่าทำไมไม่เอารถมาวิ่งแทนม้า แต่ละคำถามของอัจฉริยภาพเหล่านี้ล้วนนำมาซึ่งความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เปิดประตูและช่องทางใหม่ๆในการพัฒนาสู่มนุษยชาติ สมองซีกขวาเป็นสมองส่วนที่คิดนอกกรอบและมองแบบองค์รวมทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ และบางครั้งก็เป็นเพียงการประกอบสิ่งที่มีอยู่แล้วให้กลายเป็นสิ่งใหม่ เนื่องจากว่าสมองซีกขวาเป็นสมองที่คิดแบบองค์รวมทำให้สมาสามารถเห็นเหตุปัจจัยในเกิดสิ่งต่างๆได้ชัดกว่าสมองซีกซ้าย ในเพศหญิงจะมีสะพานเส้นประสาทที่เชื่อมโยงสมองทั้งสองซีกมากกว่าเพศชายถึงสี่เท่า ดังนั้นการประเมินผลของสมองจะสามารถทำได้เร็วกว่าเพศชาย และในบางครั้งเพศหญิงจะเกิดญาณหยั่งรู้หรือลางสังหรณ์ถึงเหตุการณ์ในอนาคตได้มากกว่าเพศชาย ซึ่งไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นการวิเคราะห์รายละเอียดจากข้อมูลที่มีอยู่ จนหยั่งรู้ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า แต่อย่างไรก็ตามความสามารถในการใช้สมองสูงกว่าเพศชายทำให้เพศหญิงมีระดับของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เช่น หงุดหงิด อิจฉา ใจน้อย เสียใจ หลากหลายกว่าเพศชาย และบางครั้งเกิดขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจิตใต้สำนึกถูกบรรจุไว้ที่สมองซีกขวา เก็บความรู้สึกต่างๆในวัยเด็กและค่อยๆปล่อยพลังออกมาเรื่อยๆตลอดชีวิต ในทางพุทธศาสนา จิตส่วนลึกจริงๆนั้นที่เรียกว่าจิตไร้สำนึกหรือภวังค์จิต เป็นความรู้สึกเป็นสัญญาที่เก็บข้ามมาข้ามภพชาติมานับร้อยนับพันภพชาติ แล้วจึงค่อยๆปล่อยพลังงานออกมาเช่นกัน ดังนั้นไม่ว่าทางวิทยาศาสตร์หรือทางพระพุทธศาสนา สมองซีกขวาก็คือทางผ่านของการใช้พลังจิตตานุภาพอย่างไร้ขีดจำกัด คนเรานั้นเมื่อตายไปข้ามภพไปเกิดใหม่ พร้อมกับปฏิสนธิจิต เกิดมาพร้อมกับความรู้สึกเก่าๆที่ฝังอยู่ในจิตมากมายเสียเหลือเกิน และสามารถเรียกย้อนขึ้นมาได้ราวกับว่าเพิ่งเกิดมาไม่นาน เนื่องจากว่าความรู้สึกเป็นสิ่งที่เหนือกว่าสถานที่และกาลเวลา การกำหนดสติเฝ้าดูความรู้สึก ตามหลักสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเมื่อเกิดปัญญาญาณจะหยั่งรู้ว่าความรู้สึกบางอย่าง ถูกฝังมาหลายภพชาติ เพียงเมื่อระลึกได้มันจะผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วในภพปัจจุบัน โดยไม่ได้จางหายไปตามกาลเวลา ความรู้สึกเมื่อร้อยปีก่อนหรือพันปีก่อน ความเข้มข้นเท่ากัน ความลับนี้พระพุทธองค์ทรงค้นพบ คำสอนทางพระพุทธศาสนาจึงเน้นย้ำไปที่การทำความเข้าใจในเรื่องความรู้สึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผัสสะ เวทนา ตัณหา และอุปทาน เมื่อกำหนดสติได้ไวพอที่จะรับรู้ความรู้สึกจะพบว่า ความรู้สึกต่างๆที่ผุดขึ้นในใจนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิด ซึ่งความจริงแล้วสมองซีกขวาคือประตูที่เปิดเข้าสู่จิตไร้สำนึก เปรียบได้กับภวังค์จิตในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจิตส่วนนี้มีฐานข้อมูลร่วมกับจิตจักรวาล ดังนั้น เมื่อจะตายสมองเสียไปแล้ว แต่ความรู้สึกส่วนนี้ยังคงอยู่ และเมื่อไปเกิดใหม่ก็จะแสดงผลอีกครั้ง ข้อที่พึงระวังในการใช้สมองก็คือพยายามกำจัดอารมณ์เชิงลบ ทุกชนิดออกไปจากสมองเสียก่อนที่จะตัดสินใจ เพราะถ้าปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำ ไม่ว่าจะโกรธ กลัว หงุดหงิด อคติ อิจฉาริษยา ตระหนี่ คับข้องใจเกิดขึ้น การตัดสินใจด้วยสมองจะอันตรายยิ่งกว่า อารมณ์จะเป็นตัวเหนี่ยวนำให้เกิดการตัดสินใจผิด แบบชนิดคนละขั้วทีเดียว สมองซีกขวาเป็นส่วนที่ รับรู้เรื่องอารมณ์และความรู้สึก การปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกอยู่เหนือเหตุผลเป็นเรื่องอันตราย สมองส่วนนี้เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับราคะ โทสะและโมหะ ความรัก ความโลภ ความอิจฉาริษยา ถ้าเมื่อใดก็ตาม ที่ให้ความรู้สึกเชิงลบเข้าครอบงำสมองซีกขวา แล้วส่งคำสั่งมายังสมองซีกซ้าย เมื่อนั้น จะเกิดการคิดวิเคราะห์ เพื่อหาวิธีที่จะตอบสนองต่อกิเลสตัณหานั้นทันที แม้เราจะรู้ว่าความเชื่อมั่น แรงบันดาลใจ แรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์มาจากสมองซีกขวา แต่ความรู้สึกเชิงลบทั้งหลาย เช่น ความกลัว ความเหงา อาการซึมเศร้า ก็มาจากสมองซีกนี้เช่นกัน จึงต้องพยายามกำหนดสติ อย่าเผลอปล่อยให้อารมณ์ มีอำนาจเหนือกว่า ซึ่งจะเป็นเรื่องอันตรายมาก อารมณ์และความรู้สึกแบบผิดๆในสมองซีกขวา จะส่งสัญญาณไปให้สมองซีกซ้าย คิดหาเหตุผลแบบผิดๆไปด้วย จึงนำมาสู่วิธีการที่ผิดในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของสมองกับจิตนะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้รู้ ในเรื่องของพื้นฐานเหล่านี้และนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาชีวิต พัฒนาศักยภาพของตนเองเพื่อ สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น และสร้างกุศลบารมีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ